ดาบพิฆาตอสูรหรือ Kimetsu no Yaiba อนิเมะที่เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลก ไม่ใช่แค่เพราะเนื้อเรื่องที่เข้มข้น แต่ยังรวมไปถึงงานภาพ เพลง และความรู้สึกที่ส่งถึงผู้ชมทุกคน ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่า Kimetsu no Yaiba เป็นที่สุดของอนิเมะแห่งยุคนี้จริงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านสมาชิกชมรมคนชอบการ์ตูนทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาเจาะไม่ลึก และพูดถึงความสุดยอดของอนิเมะดาบพิฆาตอสูรหรือ Kimetsu no Yaiba กันนั่นเอง เพราะก็พูดได้เต็มปากแล้วว่าถ้าพูดถึงอนิเมะแห่งยุคนี้เนาะ เราก็ต้องนึกถึงดาบพิฆาตอสูรหรือ Kimetsu no Yaiba กันนี่แหละ มันมีองค์ประกอบมันมีส่วนผสมหลายอย่างที่ทำให้ตัวเรื่องของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ย มัดใจผู้ชมได้ทุกเพศทุกวัยได้อยู่หมัดเลย ถ้าจะนิยามถึงความสุดยอดของอนิเมะเรื่องนี้นะครับ ความสุดยอดมันก็ต้องยกเครดิตให้กับสตูดิโอ Ufotable เลย ที่ยกระดับอนิเมะดาบพิฆาตอสูรขึ้นมาได้มากมากโขขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานแอนิเมชันทั้งฉากต่อสู้ ฉากการเคลื่อนไหวที่มันทำออกมาได้ smooth แล้วก็ลื่นตาสุดๆ คือแค่เราได้เห็น movement แล้วก็การ action ของตัวละครในเรื่องอะครับ ความรู้สึกความ enjoy inner อารมณ์ต่างๆ นี่มันถาโถมเข้ามาหาตัวเราชนิดที่เราโคตรรู้สึกหายเลย สตูดิโอ Ufotable เนี่ยเป็นสตูดิโอที่อัจฉริยะจริงๆ คือโอเคแหละ องค์ประกอบของมังงะเรื่องดาบพิฆาตอสูรคือมันเจ๋งแล้วก็สุดยอดอยู่แล้ว แต่ว่าสตูดิโอ Ufotable ช่วยยกระดับขึ้นมาได้สุดๆ คือเขานำพวกลายเส้นนำพวก Japanese culture หรือไม่ว่าจะเป็นพวก mood พวก vibe ต่างๆ จากเดิมที่มันดีอยู่แล้ว กลายเป็นว่ามันสุดยอดขึ้นมาแบบทะลุปลอดไปเลย สิ่งนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันก็ช่วยมัดใจคนดูคนอ่านได้ มากจริงๆอะนะฮะ พวกงานภาพ พวกเพลง พวกแสงสีเสียง คือมันเจ๋งแล้วก็สุดยอดจริงๆ ผมขอคารวะจากใจ เทคนิคการใช้ CG ผสมผสาน 2D ที่ลื่นไหล อนิเมะบางเรื่องถ้าพูดตรงๆนะฮะ การใช้ CG ผสมผสานกับ 2D ที่ผมเห็นมานะ ส่วนใหญ่อะนะฮะ ผมจะเห็น ภาพ 2D ที่มันชวนรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันดูแปลกๆ มันดูไม่ smooth มันไม่ลื่นไหลเลยวะ บางฉากที่มันควรจะทำให้คนดูรู้สึกว่า เฮ้ย ไอฉากเนี่ย มันจะต้องเป็นฉากอารมณ์กระตุกต่อมเราได้บ้างแหละ คือเราควรจะรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ กลับกลายเป็นว่าเราสัมผัสถึงสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เลยวะ งานภาพ CG ผสมผสาน 2D สวยๆ เยอะๆ ก็มีครับ อนิเมะก็ยังมีให้เห็นอยู่ และใช่ครับ หนึ่งในนั้นก็คือดาบพิฆาตอสูรนี่แหละ ผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอธิบายถึงความสุดยอดของงานภาพเรื่องดาบพิฆาตอสูรจริงๆนะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ได้ดูแล้วก็น่าจะเข้าใจตรงกัน แล้วก็ น่าจะรู้สึกแบบเดียวกับผมว่า งานภาพแม่งโคตรสวย มันสวยซะจนแฟนวันพีซอย่างผมเนี่ยรู้สึกอิจฉาโคตรๆ แล้วผมก็เชื่อว่าแฟนการ์ตูนเรื่องอื่นก็ต้องรู้สึกอิจฉาเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือว่าแฟนๆดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายจริงๆอะนะฮะ ฉากการต่อสู้ที่ใช้มุมกล้องหมุนเหมือนกับหนังโรง อันนี้ก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ว่า ดาบพิฆาตอสูรมันเลยขอบเขตคำว่าอนิเมะไปแล้วอะ ภาคที่เพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้สึกแบบเดียวกันแล้วก็คือภาคปราสาทไร้ขอบเขตอะครับ ความรู้สึกตอนที่ได้ดูนะฮะผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แม่งหนังชัดๆ มันสวยแบบสวยถึงขนาดนั้นจริงๆ พวกฉากปราสาทการขยับมุมกล้องการเคลื่อนไหวของตัวละคร แม่งให้กลิ่นอายแบบนี่กูดูหนังอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย แล้วก็ต้องชมเลยนะว่าดาบพิฆาตอสูรคือรักษามาตรฐานไว้ได้ดีตลอด ก็ต้องย้อนกลับไปถึงดาบพิฆาตอสูรซีซั่น1ตอนที่ 19 เลยครับ ไอฉากนี้นี่แหละที่มันกลายเป็นไวรัลแล้วก็ ดึงดูดให้ผู้คนทุกคนหันมาดูดาบพิฆาตอสูรกันได้เยอะโคตรๆ แล้วก็ต้องฝากตัวเป็นแฟนคลับเรื่องนี้กันโดยปริยาย มันก็น่าจะเป็นฉากที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันคือฉากไหน มันก็คือฉากที่ทันจิโร่เนี่ยใช้ปานวาลีหรือทาฮิโนคามิคางูระ คือการบิวอะไรต่างๆ คือมันสุดยอดด้วยแหละครับ เราเลยรู้สึกว่าฉากนี้แม่งโคตร impact เลย ท่วงท่างานภาพแสงสีเสียงเพลงประกอบโอ้โห เต็ม10ผมให้100 <laughs> เต็ม10ผมให้100เลยดีกว่า ย้ำอีกรอบว่าแม่งสุดยอดจริงๆว่ะดาบพิฆาตอสูรเนี่ย ความสุดยอดของอนิเมะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่งานภาพฉากต่อสู้แสงสีเสียงเพลงประกอบอะไรต่างๆนะฮะ แต่ยังมีเนื้อเรื่องและธีมเรื่องที่ผมได้พูดเอาไว้ในตอนต้นคลิปนั่นเอง ถึงโครงเรื่องจะเรียบง่าย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างลึกซึ้ง ธีมเรื่องเองก็ยังเรียบง่ายเลย ครอบครัว ความรัก และการเสียสละ ท้ายที่สุดมันคือการต่อสู้เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญ แต่ว่ามันก็เป็นความเรียบง่ายที่มีเสน่ห์และเจ๋งจริง ๆ ตัวละครเองก็มีมิติสุดๆ อย่างพวกเสาหลักทั้งหลายเนี่ยโอ้โห ใครไม่ชอบบ้างวะ คือมีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ มี character ที่ชัดเจนเป็นของตัวเอง ฉากต่อสู้ท่วงท่าการแอคชั่นอดีตเรื่องราว ที่มันชวนดึงดูดให้เรารู้สึกตกหลุมรักพวกเขาไปอย่างง่ายดาย ตัวร้ายเองก็มีมิติเช่นเดียวกันครับ ที่ตัวเรื่องก็จะมีการสื่อว่าอสูรทุกตัวไม่ได้เลวร้ายเสมอไป เขาอาจจะมีปมอดีตเรื่องราวและเหตุผลของเขา ที่ต้องบอกเลยว่ามันน่าหลงใหลและตราตรึงใจซะจริง ๆ ตัวละครทุกตัวภายในเรื่องนี้นะฮะมันน่าจดจำไปหมดเลย แน่นอนองค์ประกอบต่างๆที่ผมพูดออกมามันทำให้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัย ต่างก็เข้าถึงกันได้นั่นเอง แล้วก็ต้องยกเครดิตซ้ำให้กับสตูดิโอ Ufotable อีกรอบเลยนะฮะ ที่ช่วยยกระดับอนิเมะเรื่องนี้ให้สุดยอดยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่ช่วยยกระดับตัวเรื่องแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังยกระดับมาตรฐานให้คนคาดหวังอนิเมะสูงขึ้น ทำให้การแข่งขันทำให้อุตสาหกรรมอนิเมะมันเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ว่าได้ ไอความสุดยอดแล้วก็ความสำเร็จนี้ มันก็มีเอฟเฟกต์ทำให้มังงะขายดีเป็นประวัติการณ์ ตัวหนังทำรายได้ถล่มทลาย ทำให้อนิเมะถูกพูดถึงในวงกว้าง แม้แต่คนที่ไม่เคยดูอนิเมะยังต้องรู้จักเลย สรุปนะฮะ ดาบพิฆาตอสูรมันไม่ใช่แค่อนิเมะ แต่มันเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการ ที่แสดงให้เห็นว่าถ้างานภาพ ดนตรี เนื้อเรื่อง และตัวละครทำออกมาอย่างใส่ใจ มันจะสามารถเข้าถึงคนดูทั้งโลกได้ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดออกมามันเหมือนจะเป็นการอวยนะ แต่พอเป็นดาบพิฆาตอสูรแล้วเราได้เข้าไปสัมผัสจริง ๆ แล้วเนี่ย กลับกลายเป็นว่าเราไม่แปลกใจเลยว่ะ เออ อันนี้ก็แอบแปลกแล้วก็งงดีเหมือนกัน มันก็เหมือนเป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่าอนิเมะดาบพิฆาตอสูรมันสุดยอดถึงขนาดนั้นจริง ๆ สำหรับเพื่อนๆดาบพิฆาตอสูรมันมีเสน่ห์ตรงไหนที่สุด และมีความรู้สึกความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือดาบพิฆาตอสูรหรือ Kimetsu no Yaiba อนิเมะที่ยกระดับมาตรฐานทั้งวงการครับ เพราะการ์ตูนมันเป็นมากกว่าการ์ตูน ผม Fable IX Have a good day ครับผม